วันนี้ผมนำของดีๆมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับผมเนื่องจาก Over Top Up นะครับรับเติมเกม mir four ครับผมโดยเราจะมีแพ็คนะครับในการเติมให้กับเพื่อนๆนะครับผมอย่างเช่น สี่พันหนึ่งร้อย โกนะครับผมอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วเราสามารถเปรียบเทียบราคาในเกมได้นะครับผมราคาในเกมนะครับผม สามพัน บาท แต่ถ้าเติมกับ Over Top Up นะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งทำให้เราประหยัดในการเติมเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมผมจะฝากทิ้งลิงก์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Over Top Up นะครับผมและก็ลิงก์นะครับ Line ของ Over Top Up นะครับเพื่อนๆสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้เลยครับผม
เอาละครับเพื่อนๆกราบสวัสดีนะครับชาว mir four ทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะพานะครับผมเพื่อนๆนะมาทำการนะครับผมบวก หก ไม่ใช่ดิบวกห้า หก เจ็ด แปด <laughs> จะเอาอะไรกันแน่นะเออวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนนะครับมาทำการหาครับผม เจ้าตัวหินเหลืองนะครับเพื่อทำการนะไปบวกนะครับผมเราจะได้บวกห้าหรือหกหรือเจ็ดหรือแปดนะครับขึ้นอยู่กับดวงเท่านั้นนะอืม ก็ก่อนอื่นนะครับผมจะพูดในเรื่องว่าเราจะหาหินเหลืองนะครับได้จากที่ไหนบ้างนะอันดับแรกครับเราหาได้จากคำขอครับผมนี่คำขอก็จะมีอยู่ตามเมืองนะครับเมืองก็คือเมืองบีชอนนะครับที่เราจะสามารถหาหินเหลืองได้นี่ครับนี่ก็จะเป็นหินเหลืองนะครับใช้ในการอัปเกรดนะครับผมสุ่มอัปเกรดนะจะบวกให้กับเราเท่าไหร่แค่นั้นแหละนะครับผมเอออันนี้มีสิทธิ์ได้บวกแปดนะถ้าแบบดวงดีจริงๆนะครับเพราะว่าการบวกของมันน่ะบวกหนึ่งถึงบวกสี่นะครับก็คือเราเอาอาวุธของเรามาบวกสี่นะแล้วก็ตีด้วยหินตัวนี้นะครับผมเราสามารถบวกห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาจะสุ่มอะไรให้เรานั่นเองเราจะหานะครับผมก็คือ อ่าประมาณนี่แหละเอาสองก้อนนี่แหละไปตีก่อนนะครับผมเราสามารถหาได้เยอะนะครับผม มันจะมีอยู่เมืองนี้นะครับหนึ่ง ภารกิจนะคำขอแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่นี่นี่ นะครับอยู่ตรงนี้ตรงหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะ ไล่หาให้กับเพื่อนๆนะครับผมจะมีอยู่เมืองไหนบ้างนะปราสาทบีชอนนะครับก็มีอีกนะครับผม แสดงว่านะครับช่วงแรกๆเนี่ยเราสามารถหาหินเหลืองได้เนี่ยประมาณหกก้อนนะครับผมแล้วก็อีกในส่วนหนึ่งที่เราสามารถนะครับผมหาได้นะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเราสามารถไปหลอมหินได้ที่ไหนนะครับนี่เราสามารถ หลอมหินสีเหลืองนะครับได้อยู่ที่ พ่อค้านักประดิษฐ์นะครับอยู่ที่เมืองนะ เพื่อนๆต้องเก็บสะสมนะครับผมหินสีฟ้านะเพื่อทำการที่จะ บวกหินสีเหลืองได้นะครับผมนี่ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็คลิกหินสีฟ้านะครับขึ้นอยู่กับว่าอาวุธของเพื่อนๆนะ จะทำการนะครับผมขึ้นอยู่ว่าอาวุธของเพื่อนๆจะทำการบวกอาวุธอะไรนะครับ อย่างเช่นผมบวกอาวุธสีฟ้า ผมต้องไปหาหินสีเหลืองที่เป็นสีฟ้านะครับผมมาผสมนะ อ่า อ่ามาตีบวกนะครับ แต่ถ้าเราจะคราฟนะครับ หินสีเหลืองเนี่ยเราต้องมีหินสีฟ้าอยู่เท่านี้แล้วก็แร่นะครับ แร่สีฟ้าเนี่ย ซึ่งมันหาได้อยู่ที่เดียวนะครับ ไปยังร้านตระกูลนะครับผมนี่ไปยังร้านตระกูลก็คือ อันนี้เป็นร้านค้าของกิลนะที่เราจะสามารถซื้อได้นะครับผมก็ เเราจะตีอาวุธบวกฟ้าใช่ไหมเราต้องไปหาสีฟ้าใช่ไหมครับ สิ่งที่เราทำได้นะครับผมสิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่เราจะบวกอาวุธนะครับผมนี่เราเอาหินสีเหลืองนะครับ มาทำการบวก ชุดสีเขียวนะครับ ชุดสีเขียวก่อนก็ได้นะเออก็ประมาณว่าเพิ่ม damage ให้กับตัวเองนั่นแหละครับผมแต่ถ้าเราจะทำการบวกเป็นอาวุธฟ้าเนี่ยเราต้องหาหินสีเหลืองที่เป็นอาวุธฟ้า แต่หินสีเหลืองอาวุธฟ้าเนี่ยมันจะหายากหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งเราจะหาแบบทั่วไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าหินสีฟ้านี่มันจะค่อนข้างหายากนะเอาเพื่อนๆดูนะครับผม เพื่อนๆดูนะ หินสีฟ้าที่เป็นสีเหลืองนะครับ หินฟ้าสีเหลืองเนี่ย การที่เราหาได้นะ มันต้องทำการ craft ครับผม craft เนี่ยเราต้องไปซื้ออยู่ที่ร้านกิลอย่างเดียวครับ ซึ่งร้านกิลเราจะสามารถซื้อได้นะครับ ไอเทมที่เราจะได้จากร้านกิลเนี่ยเราต้องทำการนะครับยึดครองนะหรือยึดเมืองนั่นเองนะครับ เราถึง จะ ล่าบอสอย่างนี้ได้นะครับผมเห็นไหม อ่าก็ต้องรอกันอีกยาวนานนะครับผมการที่จะเข้าได้นะ เดี๋ยวผมลองอ่าเดี๋ยวนะ เอาไปบวกชุดนะอ่า ไปบวกชุดก่อนก็ได้ครับผม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากมาย ผู้สืบทอดคนสุดท้ายนะครับ การที่เราจะไปก็คือผู้สืบทอดคนสุดท้ายนะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเลยนะครับ ไปรับ quest ก่อน ไปรับ quest ก่อนนะครับผม ตรงนี้นะปั๊บปั๊บปั๊บ รับ quest มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราดูตรง quest นะนี่ ผู้สืบทอดคนสุดท้ายนะครับผมเราจะไปตรงนี้นะ <coughs> เอาชนะผู้เอาชนะฝูงองครักษ์เขาวงกตบีบีชอนนะครับเดี๋ยวอ่านใหม่นะเอาแบบชัวร์ๆนะครับ นี่นะ ก่อนที่จะถึงหน่วยค้นหานะครับ เขาวงกตบีชอนนะครับอ่าให้เราไปที่เขาวงกตบีชอนมันอยู่ตรงไหนวะ นี่นี่นี่เขาวงกตบีชอนเห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงนี้นะครับเขาวงกตบีชอนนะ ก็ไปสังหารองครักษ์นะครับผม องครักษ์นะเดี๋ยวผมหาองครักษ์ อ่าโอเคครับผมผมก็ได้เดินหาแล้วก็เห็นแล้วครับผมก็ใน quest นะครับผมเขาบอกว่านะผมอะผมต้องมาฆ่าตัวนี้นะครับผม อ่า ต้องมาฆ่าตัวไหนวะ <laughs> ตรงนี้ครับจุดตรงนี้นะ อ่าอยู่ชั้นหนึ่งครับผมตรงนี้นะตรงอยู่ข้างล่างนะครับผม quest อ่าคำขอนะครับ มันถึงจะเดินให้เรานะครับผม ก็ผมมาฆ่าผู้บัญชาการใช่ไหม ผู้บัญชาการปีกางัวนะครับเนฟารินะใช่ไหม เป็นทหารนะครับผมเป็นทหารทหารยามนะเออเป็นชื่อว่าทหารยามหมูพิฆาตดำนะครับ แต่ชื่อมันจะไม่ตรงกันกับฮีโร่นะที่ผมกดเนี่ย แต่ก็คิดว่าน่าจะอันนี้แหละนะครับผมเป็นผู้บังคับบัญชานะ ในชั้นแรกนะครับของเขาวงกตบิชอนนะก็ตรงเขียวๆที่ผมมานะ quest ของคำขอตัวนี้ถึงจะปลดล็อกให้เรานะครับผม คำขอของเคสของ quest ผู้สืบทอดคนสุดท้ายนะครับอ่า ก็ได้มาฆ่าหมูครับ หมูพิฆาตดำนะ อ่ะบวกสี่แล้วนะ และทีนี้นะครับเราจะทำการนะนี่บวกด้วยตัวนี้ครับผมหินเหลือง อ่า มันจะทำการสุ่มให้เรานะครับเดี๋ยวเราลองกันเลยนะมาขอสักบวกเจ็ดนะจะได้ ใช้ขั้นสองยืนยาวๆ ก็ผมไม่แนะนำนะครับต้องขั้นสี่อย่างเดียวนะถ้าเราจะบวกมันถึงจะคุ้มนะครับแต่ถ้าขั้นสองไม่คุ้มหรอกแต่อันนี้ผมทำให้เพื่อนดูนะครับเพราะว่าผมไม่มีขั้นห้าที่มันเป็นบวกสี่นะแต่ถ้าเราจะทำให้มันเป็นบวกสี่ก็ได้นะครับถ้าเรามีบวกห้าอยู่อย่างเงี้ยเออเราจะทำให้เป็นบวกสี่เนี่ยมันได้นะได้ได้ได้ครับผมมีวิธีนะเราก็ไป เอาหินสีม่วงนะครับเออเอาหินสีม่วงมาลดลดบวกลงเหลือบวกสี่แล้วค่อยใช้หินสีเหลืองอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราทำอย่างนี้นะ มีโอกาสแตกนะครับ ชุดเกราะเราอาจจะสูญหายก็ได้นะอ่าผมก็เลยลองกับรองเท้าขั้นสองดีกว่าครับโอเคเรามาดูกันครับผม ป๊าบ อึ๊บโอ้โหได้แค่บวกห้าครับผม อันนี้คือไม่ดีครับ <laughs> ถ้าถึงบวกห้าเนี่ยไม่ดีนะบอกเลยนะ อ่าก็คือดวงกากมากที่สุดในโลกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองตัวอื่นก็ได้นะ ผมมีหินตีบวกเยอะอยู่นะครับ โอเคครับผมจะลองบวกนะครับผมที่มีบวกห้าให้เพื่อนๆดูนะจะเอาหินสีเหลืองนะครับทำการบวกนะ อ่าอันนี้มีโอกาสแตกนะครับผม มีโอกาสสำเร็จแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถ้ามันแตกก็คือชุดเราจะหายไปเลยนะครับพลังเราจะลดลงมากเลยนะ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับอย่าหาทำนะอย่าหาทำครับผม ก็ถ้าเอาง่ายๆก็คือหาบวกสี่มาทำนะแต่แต่ถ้าเอาบวกห้าเหมือนผมนี่อย่าหาทำนะครับมันไม่ดีนะแต่นี้ผมจะบวกให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าเจ้าตัวหินเหลืองเนี่ยประสิทธิภาพของมันเนี่ย มันจะทำให้เราบวกขึ้นไปได้ต่อหรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยว เฮ้ยไม่ไม่ก้าวอ่ะ โอเคเอาเลยครับผมมา